บุ๊กหมออ๋องนะครับแล้วเดี๋ยวจะโพสต์ให้จะได้ช่วยกันแชร์รูปได้ นะครับ ครับขอเชิญพ่อแม่พี่น้องนะครับเดี๋ยวคุณทีมจะต้องไปแห่แล้วนะครับเพราะว่ามีหลายคนปลูกผักอยู่บอกว่าอยากมาแต่มาไม่ได้ เดี๋ยวพาไปเยี่ยมถึงแปลงผัก ครับ พ่อแม่พี่น้องต้อง ดูแลกันด้วยนะครับมีเด็กตัวเล็กๆด้วยนะเดี๋ยวเด็กๆจะโดนเบียดแรงเกินไปนะครับ
แกร้อนมากแล้วเนี่ย
เดี๋ยวผมนับถอยหลังแล้วนะพิธาต้องไปแล้วนะ
กล้องเราร้อนมากค่ะทุกคนอยู่กลางแดดเปรี้ยงๆไม่ไหวจริงๆพี่ทิมขึ้นเวทีเดี๋ยวพี่ทิมจะกลับแล้วค่ะทุกคน
ครับเดี๋ยวไปแห่ก่อนนะครับเดี๋ยวคุณโฟกอยู่ไหนครับคุณโฟกเชิญขึ้นรถแห่ครับผม
ไปด้วยได้ไหม <laughs> ต้องทำไปด้วยได้ไหม มีรถแห่คันเดียวเหรอ
คุณโฟกครับคุณโฟก
มีรถแห่คันเดียวเหรอ เดี๋ยวก่อนคุณโฟกไปไหน ถ่ายหน่อยได้ไหมคะ อันนี้คุณโฟกมีรถแห่คันเดียวเหรอคะ พี่ไปคันไหน พี่ไปด้วยคันไหน โอเค
เดี๋ยวขอตัวก่อนนะครับพี่น้อง ขอบคุณมากเลยครับขอบคุณมากเลยครับที่ถึงทุกคนนะ
พี่ไปคันนู้น <laughs> ไปด้วย
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ทุกคนที่อยู่ใน YouTube นะคะเวลาเครื่องมันร้อนเนาะมันก็จะหมุนนิดนึงมันร้อน
ครับขอบคุณมากเลยนะครับ ผมมั่นใจเลยนะครับว่าเดี๋ยว รู้จักจะยิ่งรักโฟกของเรานะครับน้องโฟกของเรา คุณจะรักโฟกเหมือนอย่างที่ผมรักโฟกแล้วก็ ให้โอกาสโฟกได้ดูแลทุกคนเหมือนอย่างที่
แอนแอน
ดูแลผม
แอน
ของนะครับ
แอน แอน
ที่